สวัสดี เอฟ ซี นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการติดตั้ง ปั๊มน้ำเก่านะครับจะเป็นมิตซูบิชิของเก่าแหละผมซ่อม ใช้ให้มันดีแล้วก็ เอามานำติดตั้งกับน้ำบ่อบ่อน้ำ ก็ท่อเดินไปในนู่นบ่อน้ำก็อยู่ในนู่นเห็นไหม บ่อน้ำก็อยู่ในนู่นดูดจากบ่อน้ำมานะครับ เดินท่อมายังไงก็ได้นะครับเนี่ย เดินท่อมันเลย อันนี้ มันโก่งขึ้นมาผมหาอิฐอะไรทับไว้ก่อนครับยังไม่ได้ทำการเทปูนตรงนี้เลยผมทำการกรีดร่องตรงนี้นะครับ กรีดร่องตรงนี้แล้วก็ขึ้นมา เนื่องจากบ่อน้ำมันข้างในมันรกหน่อยผมมันเข้าไม่ได้นะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะ ทำความสะอาดตรงนี้แล้วก็จะ ส่องมาให้ดูว่า อ่ะมันแทงลงไปยังไงในบ่อน้ำท่อท่อก็ วิ่งลงบ่อน้ำเลยนะครับแล้วก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยเทคนิคครับ ใครจะติดยังไงก็ได้นะถ้าสมมติว่า ปั๊มน้ำตัวเนี้ย อ่าจะอันนี้ปั๊มน้ำเนี้ยจะอยู่สูงกว่าบ่อน้ำนะครับ ปั๊มน้ำตัวเนี้ยจะอยู่สูงกว่าบ่อน้ำถ้าหากว่าปั๊มน้ำตัวเนี้ยอยู่ต่ำกว่าขอบปากบ่อยังไงก็ได้มันหลุดอยู่แล้ว ให้ทำการนะครับดูท่อด้วยเวลาติดตั้งอ่ะดูท่อ ถ้าท่อตัวเนี้ยอ่า ไล่ดูระดับท่อนะครับเห็นไหม มันจะเป็นแนวเดียวกันเลยจากที่ต่ำขึ้นไปที่สูงเห็นไหมถ้าหากว่าท่อเนี้ยวิ่งขึ้นมาขึ้นที่สูงแล้วก็ลงมาหาที่ต่ำอ่ะเราก็ต้องทำสามทางนะครับ สามทางประมาณว่าตรงเนี้ย เราอาจจะเจาะสามทางขึ้นมาตรงนี้ให้สูงเลยครับสูงขึ้นมาสูงขึ้นมาเหนือปั๊มนะครับแล้วก็ใส่วาล์วเพื่อเอาไว้เป็นทำการกรอกน้ำนะครับอ่าพอเข้าใจนะครับ อ่าและอันนี้คือเศษท่อทั้งนั้นเลยที่ผมมาต่ออ่ะไม่ได้ใช้ของใหม่ของเก่าบ้างของใหม่บ้างผสมกันไปมันอาจจะบิดจะเบี้ยวก็ช่างมันครับแล้วก็ไม่ได้ใส่ยูเนียนด้วยอันนี้คือ ยูเนียนครับถ้าหากว่าใคร ติดตั้งแล้วอ่ะแนะนำให้ใส่ยูเนียนนะครับ ข้อดีของยูเนียนคือเนี่ยสมมติว่าผมติดตั้งไปแบบนี้เห็นไหม สมมติว่าผมติดตั้งไปแบบนี้อ่ะพอดีติดตั้งเสร็จแล้วมีการรั่วซึมของน้ำตรงนี้ก็ เราก็อยากจะทำการบิดเข้าไปนะครับหมุนเข้าไปอีกนิดนึงแล้วก็มันบิดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันทากาวตายตัวแล้วถ้าเรามียูเนียนเนี่ย เรามียูเนียนใส่ยูเนียนตรงนี้ เราสามารถถอดยูเนียนออกแล้วก็เราสามารถขันต่อเข้าไปได้ แล้วก็ไม่ต้องไปตัดสมมติว่าถ้าเราต่อตรงหมดเลยเงี้ยเราก็ต้องตัดท่อทิ้งแล้วก็หมุนเข้าไปใหม่เพื่อที่จะให้เกลียวตัวนี้มันแน่นขึ้นเพราะว่า มันสะดวกสบายตรงนี้แหละครับถ้าไม่มีเมื่อก่อนนะผมไม่มียูเนียนนะตัดเข้าไปต่ออย่างนี้เสร็จแล้วน้ำซึมตรงข้อต่อเงี้ยเอ๊ะผมจะทำการขันเข้าต่อไปข้างในมันก็ขันไม่ได้นะเพราะว่ามันตายตัวหมดแล้วเพราะฉะนั้นฮะเรามียูเนียนไว้ตรงกลางเนี่ยเห็นไหม แล้วก็สามารถ ถอดยูเนียนแบ่งครึ่งซ้ายขวาได้แล้วก็สามารถหมุนเกลียวตัวนี้ให้แน่นขึ้นนะ แล้วก็หมุนเข้าที่เดิมเนี่ยน้ำก็จะไม่หยดนะครับอันนี้คือทุกวันนี้ถ้าผมทำงานนะผมจะใช้ยูเนียนตลอดเลย เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าดีกว่าครับ สาธิตให้ดูว่า วิธีใส่ยูเนียนแบบอ่ะอันนี้แบบทากาวครับจะสบายกว่าแบบทากาวเขาใช้กันยังไง สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ